ฮัลโหลสวัสดีครับผมนะสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับเย้าสู่การรีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะวันนี้เราได้ของมาจากแบรนด์ Fantech นะครับตัวนี้เป็นตัวหูฟังนั่นเองนะครับก็จะชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวหูฟังจากแบรนด์ Fantech กันนะครับในชื่อรุ่นนะครับที่มีชื่อว่า HG16S Sniper 2 นะครับ Virtual 7.1 Surround Sound Gaming เนาะก็ตัวนี้เป็นตัว HG16S นะครับผมนะซึ่งตัวนี้ถูกอัปเกรดมาจากตัวเดิมก็คือเจ้าตัว HG16 ธรรมดานั่นเองก็ลูกหูฟังเนาะก็ถือว่าทำดีไซน์ออกมาใหม่ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว HG16S เนาะมาดูสเปคหน้ากล่องกันนะครับสเปคหน้ากล่องนะครับก็จะบอกประมาณนี้นะครับก็คือตัวนี้เป็นแบบไฟ RGB เนาะนะครับแล้วก็เป็นแบบ 7.1 Virtual Surround นะครับก็คือเป็นระบบแบบ 7.1 จำลองด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มีโปรแกรมมาให้นะครับก็คือโปรแกรม Driver Software แล้วก็ตัวนี้ผมนะรับประกันเหมือนเดิมจาก Gadget Villa นะครับผมนะถ้ามีปัญหาเขาก็เปลี่ยนใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับนี่ด้านข้างกล่องก็จะบอกชัดเจนนะผมนะว่า support อะไรมั่งไมโครโฟนนะครับก็เป็นแบบ noise cancelling ด้วยก็คือตัดเสียงรบกวนทรงนะผมนะก็เป็นแบบทรงทั่วไปมาตรฐานที่คาดหัวตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวนี้ก็เป็นน้ำหนักที่เบาขึ้นด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ แล้วก็มีตัวของvolume control มาด้วย support ทั้ง PS แล้วก็ PC นะครับแล้วก็ support ทุกโปรแกรมนะผมนะทั้ง TeamSpeak แล้วก็ Discord อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อเป็นแบบ USB นะครับก็บอกข้างกล่องชัดเจน แล้วก็ด้านหลังกล่องตรงนี้ก็จะบอกสเปคแบบละเอียดนะครับว่า driver หูฟังเท่าไหร่นะครับผมนะค่าโอห์มน้ำหนักแล้วก็dimension ของไมค์มันเป็นยังไงก็มาดูเพิ่มเติมกันได้ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะบอกชัดเจนเลยสำหรับเจ้าตัวกล่องของ Fantech HG16S ตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็จะบอกนิดนึงแล้วกันนะผมนะว่า driver หูฟังตัวนี้อยู่ที่ 40 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมนะน้ำหนักอยู่ที่ 254 กรัมนะครับก็จะประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไป unbox ข้างในดีกว่าครับผมนะว่าเจ้าตัว Fantech HG16S Sniper 2 ตัวนี้มีอะไรที่อัปเกรดขึ้นมามั่งและจะดูดีแค่ไหนนะครับโอเค unbox เลยดีกว่าครับผมโอเคไป โอเคครับผมสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่องนะครับ ก็แกะออกมาแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ สิ่งแรกนะฮะก็จะมีส่วนของนี่เลยนะครับ ก็เป็นส่วนของ User Manual ของเจ้าตัว Sniper 2 HG16S นะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆ ก็มาดูกันได้ ก็มีภาษาไทยมาด้วยตรงนี้ ก็มีภาษาไทยมาให้นะครับ ก็มาอ่านเพิ่มเติมกันได้เนาะ บอกรายละเอียดชัดเจนนะผมนะว่าใช้อะไรยังไงมั่งนะครับผมนะ การเซตตรง setting การโหลด driver ก็บอกชัดเจนตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัว User Manual ของเจ้าตัว Sniper 2 HG16S ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของใบรับประกันนะใบ warranty card นะผมนะก็เก็บไว้ถ้ามีปัญหาก็เอาไว้ส่งเคลมได้ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของเจ้าตัวหูฟังนะครับ HG16S Sniper 2 ดีไซน์มันก็จะเป็นดีไซน์ที่ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ด้านข้างตรงนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนพอสมควรนะครับ ซึ่งรุ่นเดิมโลโก้มันจะอยู่ในตะแกรงแล้วก็จะมีไฟขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมฮะ แต่รุ่นนี้ทำเป็นไฟวงรอบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงแล้วก็โลโก้ Fantech ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าทำมาได้สวยอยู่นะผมนะสำหรับดีไซน์แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่คาดก็จะเป็นที่คาดแบบที่ทุกคนรู้จักกันเนาะ ก็จะเป็นที่คาดประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนก็สลักเป็นโลโก้ Fantech ไว้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ ไมค์ตัวนี้ทำดีไซน์มาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับได้อย่างอิสระมากขึ้นเนาะก็เป็นไมค์แบบตัดเสียงรบกวนด้วย ตัวนี้น้ำหนักหูฟังก็ถือว่าเบาขึ้นอยู่นะครับ ก็เบาๆพอๆกับตัวเดิมเนาะ ก็ไอ้เจ้าตัว HG16 ธรรมดานั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเกรดมาเป็นตัว S ก็น้ำหนักก็พอๆกันอยู่ ด้านหลังตรงนี้ตัวนี้เป็น controller ไหมด้วยนะครับ ก็จะมีส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงหูฟังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มของเจ้าตัวไมค์นั่นเองนะผมนะ สามารถที่จะปิดไมค์หลังหูฟังได้นะ ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรก็ปิดได้นะครับ หรือว่าถ้าใช้งานก็เปิดได้นะ ปิดเปิดได้ด้านหลังตรงนี้ได้ทันที แล้วก็สายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายยางทั่วไปนะ ก็ไม่ได้สายถักอะไรมาให้แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ USB นะครับผมนะ ชุบหัวทองไว้ด้วยนะครับ เพื่อการเชื่อมต่อที่เสถียรด้วยนั่นเอง โอเคผมนะเดี๋ยวเราไปเสียบไฟดูกันนะผมนะว่าไฟเจ้าตัว HG16S ตัวนี้หน้าตาไฟมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคผมเสียบไฟกันดีกว่านะครับ โอเคไป โอเคครับผมพอเสียบไฟแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟแบบ RGB วิ่งวนไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ซึ่งไฟตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะปิดได้เนาะสำหรับไฟตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟวิ่งไปเรื่อยๆ อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้มีโปรแกรม driver ไหมด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้นะที่เว็บของ fantechworld.com นะครับ หรือว่าใครอยากจะโหลดเลยก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ หรือใครอยากจะให้สอนใช้โปรแกรม driver อะไรต่างๆ หรือ test ไมค์ ของเจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะ request กันเข้ามาได้ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยก็จะเป็นไฟแบบ RGB วนอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องสำหรับเจ้าตัว HG16S ตัวนี้ ก็สำหรับใครที่อยากให้ test อะไรก็สามารถที่จะ request กันเข้ามาได้ โอเคนะก็สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อเจ้าตัว Fantech HG16S Sniper 2 ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปหาสั่งซื้อกันได้แล้ว ตามร้านค้าที่ชั้นนำทั่วไปนะผมนะ อย่างเช่น JB Advice Banana IT IT City นะครับ ตามห้างต่างๆ ก็ไปเดินดูกันได้เนาะหรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่น Lazada Shopee JD Central ก็ไปหาดูกันได้นะครับ หรือใครอยากจะซื้อเลยตอนนี้ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะก็จะเป็นลิงก์ของ Shopee นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากจะซื้อก็กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ มันจะพาไปหน้าสั่งซื้อได้ทันทีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะโอเคครับผมนะก็สำหรับการรีวิวก็จะประมาณนี้ละกันนะครับใครอยากให้ทดสอบอะไรทดสอบ driver ทดสอบเสียงทดสอบไมโครโฟนอะไรยังไง ก็สามารถที่จะ request เข้ามาได้นะหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะก็เดี๋ยวจะทำให้นะครับ HG16S Sniper 2 ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับก็เป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมาจากเจ้าตัว HG16 ธรรมดาทำดีไซน์มาใหม่ด้วยนะครับพร้อมออกแบบตัวของ Volume Control ใหม่อะไรใหม่ตรงนี้นะผมนะก็ถือว่าดูดีขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับไฟไม่แสบตาด้วย แล้วก็สวยงามด้วยสำหรับดีไซน์ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบหูฟังสไตล์แบบนี้น้ำหนักเบาตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับก็สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลด driver ตัวนี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการ driver เนาะก็จะทิ้งลิงก์มาให้เหมือนเดิมโอเคผมนะก็ขอจบคลิปการรีวิวนี้กันขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผมนะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม